ເອົາມາຕຳເພິ່ນວ່າ ມັນຢາກຕຳ ຕຳເນາະ. ໂອ້ ສຸດຍອດຫຼາຍ ສຸດຍອດ.
ພ້ອມກັນ ພ້ອມກັນ.
ມາ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ.
ແຊບອີ່ຫຼີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ມັນຖືກໃຈເດ້.
ໂອ້ ຮະ ເຮີ້ຍ ໂອ້ ໃຜໄດ້ປະມານບັກມ່ວງໄວ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ກົກຕົວຫານີ້ເກົ່າເວີຍ ຜູ້ໃດໄດ້ມາມັດໄວ້ ເບິ່ງກ່ອນ. ໂອ້ ປາ ບັກມ່ວງອີຫຍັງນີ້ ຄືໃຫຍ່ແທ້. ໂອ້ ພໍດີເລີຍ ຢາກກິນສົມຢູ່ພໍດີ. ໂທຫາບັກຈອດມາອັນນີ້ກ່ອນ ໂທຫາມາກິນນ້ຳກ່ອນ. ມ່ວງຈັ່ງແມ່ນໃຫຍ່ເນາະ ດຽວໂທຫາໝູ່ມາກິນນ້ຳ. ຮັລໂຫຼ ຢູ່ໃສ?
ຢູ່ເຮືອນ.
ເອີ ມາກິນບັກມ່ວງໃນຕິ ໜ່ວຍບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງ ກູເຫັນທີ່ໃຜມາຖິ້ມໄວ້ຢູ່ກົກເຮືອນກູນີ້.
ຢູ່ເຮືອນໃສ? ຢູ່ເຮືອນຫຼັກ 3 ບໍ?
ເອີ ເອີ ມາເດີ ກິນບັກມ່ວງ.
ດຽວເຂົ້າໄປ ດຽວເຂົ້າໄປ.
ເຮີ້ຍ ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ.
ໂອ້ ເຮັດຫຍັງເດ້ ເດ້
ເນາະ ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາລ້າງບັກມ່ວງເນາະ. ໂອ້ຍ ຈັ່ງມັນໃຫຍ່ ຫາມັນ. ລ້າງແລ້ວກໍເຮັດແຈ່ວກໍກຽມກິນເລີຍເນາະ. ບັກມ່ວງຈັ່ງແມ່ນໃຫຍ່ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ເນາະ ໂອ້ຍ ຫາມັນ ບັກມ່ວງຫຼືບັກຫຸ່ງນີ້ເນາະ. ຫາມັນເອີຍ. ນີ້ມາພົບກັບຊ່ອງ MiKaSa Channel ເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົາກໍຊິມາກິນບັກມ່ວງເນາະ. ໂອ້ຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງໜ່ວຍບັກໃຫຍ່ ເຫັນຢູ່ໜ້າເຮືອນເນາະ ຈັກໃຜມາອັນນີ້ໄວ້ ຖິ້ມໄວ້. ໂອ້ຍ ຈັ່ງແມ່ນໜ່ວຍໃຫຍ່. ປາດ ປາດ.
ໂອ້ ເນາະ ມ່ວງເນາະ ມັນໜ່ວຍໃຫຍ່ເນາະ. ເອີ ປາດເບິ່ງເດີ
ຄົນແຈ່ວກ່ອນ.
ປາດເອົາໄປແບບປຽງລົງເລີຍເນາະ.
ເອີ
ເອົາປຽງໃຫຍ່ໆເລີຍເນາະ ມັນຈະສະໃຈ.
ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເຮັດແຈ່ວເອງ.
ເອົາປຽງໃຫຍ່ໆເນາະ ແບບປຽງແບບໃຫຍ່ເລີຍ ກິນຈັ່ງສະໃຈພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ຍ ລົງເລີຍບໍ່?
ໂອ້ ເລີຍເນາະ.
ປາດ ປາດ ໂອ້ ໂອ້ ໜ່ວຍໃຫຍ່ດີເນາະ ບັກມ່ວງ ຈັກໃຜມາຖິ້ມໄວ້. ໂອ້ຍເນາະ
ກິນເບິດໝູ່ບ້ານກໍຊິເບິດຢູ່ບໍ່ເນາະ ບັກມ່ວງນີ້ເນາະ.
ສ່ຳບັກຫຸ່ງກໍວ່າ
ໃຫຍ່ແທ້ເນາະ ບັກມ່ວງຫຍັງເນາະ ເກີດເນາະ.
ຄົນໆ ຊີມກ່ອນ.
ຜູ້ໃດເດ້ເອົາມາໃສ່ຢູ່ໜ້າບ້ານເພິ່ນວ່າ.
ແຊບ ແຊບ.
ໂອ້ ບັກມ່ວງເຮີມອີກ ແຊບຂະໜາດເດ້ ບັກມ່ວງເຮີມນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມາກິນນຳກັນເດີ.
ປາດ ປາດ ປາດ. ໂອ້ ຄັກກະດີ.
มาเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
กินน้ำกันหมกม่วง เปียกใหญ่ๆข้ามใหญ่ๆ เอาเนาะพี่น้องเนาะ กินน้ำกันเจียวปลาแดกแซ่บๆ
เนาะ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องคุณ
โอ้แบบเยอะๆเลยจ้า โอ
อืม้
อันนั้นเบิ่งเนาะเบิ่งเฮาเลยเนาะ โอ้แบบเอาแบบตุยเลยมาเนาะแบบ ตุยเลยเด้อ
จับไป
ต้องแบบคำยั่วๆเลยหมดใหญ่ๆเนาะ
อืม มะม่วงมันแซ่บเนาะพ่อแม่พี่น้อง อืม อืม
เจียวก็แซ่บมะม่วงนี่มะม่วง
มัดเดียวเต็มถาด
โอ้พี่ดึกหลายพี่ดึกหลาย กระถายก็ไม่ได้น้อยเนาะมะม่วงกับบักใหญ่นึง
อืม อืมพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ เยอะเลยจ้าเหมือนว่า
คำใหญ่ๆ อืม
กัดเปียกเข้าไปเพิ่นว่า เนาะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อกินน้ำกันเด้อ
อืม
เนาะ โอ้ยใส่คักได้หน่อย แบบ
อืม
ยั่วเลยพุ่นโอ้คักขนาดพี่น้อง
ยอดครับ
เบิ่งนี่แบบ ยั่วเยิ้มๆเลยนะแบบว่าม่วงกับแซ่บๆเพื่อแบบ ครับ
อืม
อังจีด้วย แซ่บขนาด
แบบไร
มะม่วงกับเฮิมแบบใกล้สุก
น้อยเดียว น้อยเดียวกินไหนเบิดเถื่อนเนาะ
นี่ก็แบบ มันมันหวาน
อืม
บอกก็เจียวปลาแดกเข้ากันขนาดเด้อมามามา
สุดยอดเลย มาพี่น้องเอ้ย
คำโตคำโต ขอแบบโตเนาะ
อ๋อ
ย่อยๆเยอะๆเลย
อืม หัวผักแดงหัวผักบัวแดงเขา คักๆเนาะแม่พี่น้อง อืม
มันเผ็ดเหือกออกเนาะ เหือกออก ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งนัว
จับนะ
แจ่วก็แซ่บ มะม่วงก็แซ่บแล้วมะม่วงเฮิมเนาะแบบมะม่วงไก่จะสุกนะ แซ่บหลาย
กีแต่กีแซนเนี่ยตอนแรกนี่พ่อแม่พี่น้อง
เอาเนาะเนาะ คำยั่วเนาะ คำใหญ่ๆย่อยๆเลยอู้
อืม ตำตำตำ
เอามาตำเพิ่นว่า เพิ่นอยากตำ ตำเนาะโอ้สุดยอดหลายสุดยอด
อืม พร้อมกันพร้อมกัน
มาหนึ่งสองสาม
อืม อืม อยากอีกพ่อแม่พี่น้อง
มันถูกใจเหรอเนี่ย
อืม
สมกับเพิ่นบาอยากช่วยมากเนาะ เพิ่นโทษแล้วมาก
อยากกินบ่เบิดมันหลายพอ อืม อืม นอนบักง่าย
โอ้ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ เนี่ยเนาะกินหมกม่วงกับแจ่ว
อืม เอา แซ่บหลายพ่อแม่พี่น้อง
ครับเนาะ
แซ่บหลาย บ่ฮู้ว่าม่วงหยังพ่อแม่พี่น้อง มันงั้นไง
สุดยอดสุดยอด
โอ้ย มันใหญ่ดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทั้งใหญ่ทั้งแซ่บกินได้หลายคน คักคัก เอ้ยพ่อแม่พี่น้องผมตัวนี้ใหญ่ดี ปลาจะเป็นคักเนาะ
พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก คำนี้เลยเห็นปะ
แซ่บหลาย
โอ้ คักหลายคักหลาย ถือว่าแซ่บถือว่าแซ่บ
คักเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไผมักกินแจ่วปลาแดกแจ่วนี่ก็เฮ็ดกินกับอันนี้แซ่บ แซ่บ
เยอะโอ้ยมีผักบัว ผักบัวหัวแดงเนาะ คักโดด แบบ
แซ่บหลาย มะม่วงหวานมาก เพิ่มเนาะเดี๋ยวต้องเพิ่มหน่อยนึง โอ้ย คืออย่างไรเถอะเนาะ
กินจะได้กับบุลง
ได้เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องเลย
<laughs> ยังเต็มกระถางที่เก่า
มากินซอยกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง คักคักคัก
สุดยอดสุดยอด ม่วงเนาะ ออกเหลืองๆขาวๆเนี่ยปนกัน แบบ สุดยอดเลยนะนี่ไก่จะสุกอีกโอ้ยบักม่วงเฮิมเนาะไผๆกับหูเนาะผู้ใดที่เคยกินบักม่วงเนาะ
แซ่บหลาย
จะหูแล้วมันหวานแซ่บ แบบนั้นมากินกับแจ่วปลาแดกนี่แบบ จะเป็น เข้ากันขนาดตัวนี้
เนาะครับ โอ้คักหลาย
โอ้มาจังหวะนี้สิยอดถ้วยเลยเนาะสิยอดถ้วยแจ่วเลยนะคักแฮะ
มา โอ้โห จุ่มได้ๆเนาะ แม่พี่น้อง แซ่บไปดิแจ่วเฮ็ดก็แซ่บ
สุดยอดสุดยอดเด้อ
กินบ่เบิดบ่จักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลายผล
หลายดีดินี่ จะได้นอนซ้อมคนที่กินเบิร์ดเนาะแม่เนาะโอ้ยมันหลายแท้มันใหญ่อีหลีเนาะม่วงนี่ บอกเลยว่ามันใหญ่ พอเกิดมาพ่วงเคยเห็นนี่แหละเนาะหมกม่วงมันใหญ่จังซี่นี่นะ
ใหญ่แท้ใหญ่บ้าไปพี่น้องเออ
เฮ้ย แมนแมน แบบบ่เคยเห็นจักเถื่อเบิ่งติผู้ แบบเปียงหน่อยนึงนี่ผมก็แบบว่าโอ้ มันเอิ้นม่วงหยังเนาะ
สนเนาะกิน อย่างเดียวตอนนี้
ม่วงใหญ่
ผักห้อง
แบบว่าโอ้ พุ่น มันใหญ่แท้ถือใจคักแท้เพิ่นว่านี่
หยาบหลาย ตอนแรกคงสิยากกันเขาห้องน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้อง
มันขอกับแบบคำหนึ่งมัน เหลือเปียงมันใหญ่เนาะโอ้ย
น้อยหลาย 3-4 โลได้บ่จักพ่อแม่พี่น้องม่วงนี่ ใหญ่แฮะ
ครับ
กินเบิดเทือนกับบ่เบิดเนาะ นี่มากินให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะโอ้ยผู้ เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง แซ่บ แซ่บแซ่บ โอ้ย หมดเลยเนาะ
ได้เดี๋ยวอิ่มแล้วเนี่ย มัน
ว่ามันหลายปวดพ่อแม่พี่น้องเออ ก็มากินให้เบิ่งซื่อเนาะ ว่าบักม่วงเนี่ย แซ่บกินกับแจ่วปลาแดกแซ่บ กินตอนสวยๆนะพ่อแม่พี่น้องตื่นแต่นอน ได้เห็นบักม่วงอยู่เฮือนโอ้ยโทรหาหมู่อยากกินบ่เบิด
ขนาดเอาหมูมากอันนี้กินมาเบิดเนาะเขาก็กินมาไว้กันเนาะว่าโอ้หลายหลายเพิ่นว่า
เนาะพ่อแม่พี่น้อง
แต่ได้นั่งเพิ่นกินได้เนาะบัดนี้ มันหลายหลาย แซ่บแซ่บแจ่วนี่ก็ว่าเฮ็ดแซ่บเนาะ
แซ่บหลาย
แจ่วปลาแดก ตำแจ่วปลาแดกเนาะเอาก้อยเอาเนาะแบบว่าเอา บ่ได้ตำ มากินกับม่วงโอ้ เขากันเป็นยังเนาะแจ่วปลาแดกกับบักม่วง สุดแซ่บเลย
แซ่บ ว่า มันหลายปวดพ่อแม่พี่น้อง เท่ากับกินซ้ำนี่ก่อน กินได้เดี๋ยวเจ็บท้อง ญาติกันของน้ำบ่ทันเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อยากกินหลายอยู่
คำสุดท้ายเด้อ คำสุดท้ายเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อยากกินหลายอยู่เนาะแต่ว่ามันอิ่มนะมันกินได้ซ้ำนี่เนาะ
ไว้แล้ว
เพื่อใครอยากก็สนใจแบบมากินน้ำกันไหนเด้อ ມາກິນນຳກັນເນາະໂອ້ໜ່ວຍໃຫຍ່ອີ່ຫຼີແຕ່ຂາດແກນນີ້ແຫນເບິດແກນນີ້ກໍຍັງໂອ້ຍສຸดຍອດເລີຍນີ້
ชอบหลาย
แกนมันเบิ่งเนาะแกนมันพุ่นเนาะขนาดว่าแกนไม่เนาะเบิ่งหน้า <laughs> หน้าเขาว่าใหญ่แล้วยังเจอนี่แฮงใหญ่กว่าเนาะพุ่นตามฟ้ามันโอ้ใหญ่กว่ามืออีกเนาะพุ่น
ได้นะ
ใหญ่หลายใหญ่หลายบ่แกนมันพุ่นเนาะ บักม่วงหยังพุ่นน่ะใหญ่บ่ใหญ่เนาะฟ้ามือโอ้
เอา
ใหญ่ใหญ่
เข้ากัน ที่พ่อทำหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง แซ่บหลาย
ยังเหลือบักกะลายเนาะ
เหลือหลายพอ มันหลายโพดมันเป็นหนองหน่วยบักง่าย เออ แล้วเขาก็ สิปิดคลิปเพียงส่ำนี้เนาะฝากกดไลค์กดติดตามเพจเนาะจะมีคลิปหลายๆคลิปมาให้ทุกคนได้เบิ่งอีก ขอบใจเนาะ
ขอขอบใจเนาะ
บาย